พระวจนะของพระเจ้าประจำวัน
เริ่มจากวันนี้ พระเจ้าจะทรงทำให้บรรดาผู้ที่ไม่มีมโนคติอันหลงผิดทางศาสนา ผู้ที่เต็มใจจะปล่อยวางตัวตนเก่าๆของตนไว้ก่อน และผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าในแบบที่ว่าง่าย ให้มีความเพียบพร้อมอย่างเป็นกิจจลักษณะ พระองค์จะทรงทำให้บรรดาผู้ที่ถวิลหารอคอยพระวจนะทั้งหลายของพระเจ้า มีความเพียบพร้อม ผู้คนเหล่านี้ควรจะลุกขึ้นและรับใช้พระเจ้า ในพระเจ้านั้นมีความอุดมสมบูรณ์อันไม่สิ้นสุด และพระปรีชาญาณอันไร้ขอบเขต พระราชกิจอันน่ามหัศจรรย์ และพระวจนะอันล้ำค่าของพระองค์ รอคอยความชื่นชมยินดีจากผู้คนจำนวนมากมายยิ่งขึ้นไปอีก ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ พวกที่มีมโนคติอันหลงผิดทางศาสนา พวกที่ถือสิทธิความอาวุโส และพวกที่ไม่สามารถปล่อยวางตัวเองได้นั้น พบว่ามันยากที่จะยอมรับสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีโอกาสที่จะทำให้ผู้คนเหล่านี้มีความเพียบพร้อมได้ หากบุคคลหนึ่งยังไม่ได้ปลงใจที่จะเชื่อฟัง และไม่กระหายต่อพระวจนะของพระเจ้า เช่นนั้นแล้ว พวกเขาก็ไม่มีแนวทางที่จะยอมรับสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ พวกเขาก็แค่จะกลายเป็นกบฏมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เจ้าเล่ห์มากขึ้นเรื่อยๆ และด้วยเหตุนี้ก็จะจบลงบนร่องคันลองที่ผิด ในการทรงพระราชกิจของพระองค์ในขณะนี้นั้น พระเจ้าจะทรงยกชูผู้คนที่รักพระองค์อย่างแท้จริง และสามารถยอมรับความสว่างใหม่ได้เพิ่มมากขึ้น และพระองค์จะทรงตัดทอนพวกเจ้าหน้าที่ทางศาสนาที่ถือสิทธิความอาวุโสของพวกเขาโดยสิ้นเชิง พระองค์ไม่ทรงต้องการพวกที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอย่างดื้อดึงแม้แต่คนเดียว เจ้าต้องการเป็นหนึ่งในบรรดาผู้คนเหล่านี้หรือไม่ เจ้าทำการปรนนิบัติของเจ้าตามความพึงใจของเจ้าเอง หรือเจ้าทำสิ่งที่พระเจ้าทรงพึงประสงค์กันแน่ นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าต้องรู้ด้วยตัวของเจ้าเอง เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ทางศาสนา หรือเจ้าเป็นทารกแรกเกิด ที่พระเจ้าได้ทรงทำให้มีความเพียบพร้อมกันแน่ การปรนนิบัติของเจ้า มากน้อยเพียงใดที่ได้รับการชมเชยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ การปรนนิบัติของเจ้า มากน้อยเพียงใดที่พระเจ้าจะไม่แม้แต่ทรงจดจำ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเจ้ามากเพียงใด อันเป็นผลมาจากการปรนนิบัติตลอดหลายปีของเจ้า เจ้าเข้าใจชัดเจนในเรื่องทั้งหมดนี้หรือไม่ หากเจ้ามีความเชื่ออย่างแท้จริง เจ้าจะขว้างมโนคติอันหลงผิดเก่าๆทางศาสนาของเจ้าจากเมื่อก่อนทิ้งไป และจะรับใช้พระเจ้าได้ดียิ่งขึ้นในหนทางใหม่ มันยังไม่สายเกินไป ที่จะลุกขึ้นมาบัดนี้ มโนคติอันหลงผิดเก่าๆทางศาสนานั้น สามารถริบชีวิตทั้งชีวิตของบุคคลหนึ่งได้ ประสบการณ์ที่บุคคลหนึ่งรับเอาไว้ สามารถทำให้พวกเขาถลายห่างจากพระเจ้า และทำสิ่งต่างๆในหนทางของพวกเขา หากเจ้าไม่ปล่อยวางสิ่งต่างๆเช่นนั้นไว้ก่อน สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของชีวิตของเจ้า พระเจ้าทรงทำให้บรรดาผู้ที่รับใช้พระองค์ มีความเพียบพร้อมอยู่เสมอ และไม่ทรงขว้างพวกเขาทิ้งไปง่ายๆ หากเจ้ายอมรับการพิพากษาและการตีสอนจากพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริง หากเจ้าสามารถปล่อยวางการปฏิบัติและกฎเกณฑ์ต่างๆทางศาสนาแบบเก่าของเจ้าไว้ก่อนได้ และหยุดใช้มโนคติอันหลงผิดเก่าๆทางศาสนา มาเป็นตัววัดพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ เมื่อนั้นเท่านั้น จึงจะมีอนาคตสำหรับเจ้า แต่หากเจ้ายึดติดกับสิ่งเก่าๆ หากเจ้ายังคงหวงแหนความล้ำค่าของพวกมัน เช่นนั้นแล้วก็จะไม่มีหนทางที่เจ้าจะสามารถได้รับการช่วยให้รอดได้ พระเจ้าไม่ทรงเหลียวแลผู้คนเช่นนั้น หากเจ้าปรารถนาที่จะได้รับการทำให้มีความเพียบพร้อมจริงๆ เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็ต้องปลงใจที่จะสละวางทุกสิ่งทุกอย่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง แม้ว่าสิ่งที่ได้ทำไปแล้วเมื่อก่อนนั้น จะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะเป็นพระราชกิจของพระเจ้า เจ้าก็ต้องยังคงสามารถวางมันไว้ก่อน และหยุดยึดติดกับมันได้ แม้ว่ามันจะเป็นพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างชัดเจน กระทำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยตรง วันนี้เจ้าต้องวางมันไว้ก่อน เจ้าต้องไม่ยึดมั่นกับมัน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพึงประสงค์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องได้รับการเริ่มใหม่ ในพระราชกิจของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้านั้น พระองค์ไม่ทรงอ้างอิงถึงสิ่งเก่าๆทั้งหลายที่เคยเป็นเมื่อก่อน พระองค์ไม่ทรงขุดเข้าไปในปูมเก่าๆ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ใหม่เสมอ และไม่มีวันเก่า และไม่ทรงยึดติดกับแม้กระทั่งพระวจนะของพระองค์เองจากอดีต ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าไม่ทรงปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ใดๆ ดังนั้นหากเจ้าในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ยึดติดกับสิ่งต่างๆในอดีตอยู่เสมอ หากเจ้าปฏิเสธที่จะปล่อยสิ่งเหล่านั้นไป และนำสิ่งเหล่านั้นมาใช้ในรูปแบบตายตัวอย่างเคร่งครัด ในขณะที่พระเจ้าไม่ได้ทรงพระราชกิจโดยใช้วิธีการที่พระองค์ทรงเคยใช้มาก่อนอีกต่อไป เช่นนั้นแล้ว ถ้อยคำและการกระทำต่างๆของเจ้า จะไม่ยุ่งเหยิงหรอกหรือ เจ้าไม่ได้กลายมาเป็นศัตรูของพระเจ้าแล้วหรอกหรือ เจ้าเต็มใจที่จะปล่อยให้ชีวิตทั้งชีวิตของเจ้า ต้องพินาศและล่มจมไปกับสิ่งเก่าๆเหล่านี้หรือ สิ่งเก่าๆเหล่านี้จะทำให้เจ้าเป็นใครบางคนที่ขัดขวางพระราชกิจของพระเจ้า เจ้าต้องการเป็นคนประเภทนั้นหรือ หากเจ้าไม่ต้องการอย่างนั้นจริงๆ เช่นนั้นแล้วก็จงหยุดสิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่โดยเร็ว แล้วหันกลับเริ่มต้นทุกอย่างใหม่อีกครั้ง พระเจ้าจะไม่ทรงจดจำการปรนนิบัติในอดีตของเจ้า